สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผมร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเบอร์โทร 087-9543225 ครับผม วันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถ B2440 นะครับเป็นตัว S นะครับผม คันนี้ตัวล่าสุดเลยนะครับผม คันนี้สวยๆเดิมๆทั้งคันนะครับผม รถปี61นะครับ มาดูชั่วโมงการทำงานกันเลยครับผม ทำงานได้แค่ 479 ชั่วโมงเองนะครับผม คันนี้ยางเต็มเลยนะครับ รถไล่สวยๆเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ B2440 ตัว S นะครับผม คันนี้ สีดำทั้งคันนะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับผมคันนี้นะครับ มีอุปกรณ์นะครับผานพวนนะครับและก็ตัวรถนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รถคันนี้ ไม่เคยแกะเลยนะครับ ไม่เคยแกะน็อตทั้งคันนะครับผม มา QC นะครับอยู่เดิมทุกจุดนะครับผม เครื่องสวยเลยนะครับเครื่องเขียวเลยนะครับผม ดูได้เลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ รถล้อหลังไม่เคยถอดนะครับผม ผาน5นะครับ ใบ20นะครับผม ผานพวนตาช้างนะครับ DH205B นะครับผม ตรงรุ่นเลยนะครับผม มาดูช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้ายก็สวยนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับผม เพลาเต็มเลยนะครับ เหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับ จระบียังใสอยู่เลยนะครับผมลูกค้าเห็นไหมครับ แล้วคันนี้ใช้งานน้อยมากนะครับผม ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้ใช้เยอะนะครับ400 กว่าชั่วโมงนะครับผม คันนี้นะครับ ไฟท้ายสวยนะครับไม่แตกนะครับผม เดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบการทำงานกันเลยครับผม มาดูระบบการทำงานกันเลยครับผมเอาเลยสตาร์ทเลย โอเค เครื่องแน่นๆนะครับผม มาร์ค QC อยู่เดิมทุกจุดนะครับ มาดูหางนะครับ ปั๊มดีนะครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม โอเค วิ่งดูหน่อย คันนี้วิ่งเงียบนะครับ รถที่ใช้งานน้อยนะครับผม ไม่แค่400กว่าชั่วโมงเองนะครับ คันนี้เป็นรถไล่สวยๆเลยนะครับผม PTO ไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ จระบีเดิมจากศูนย์เลยนะครับที่ใส่มานะครับผมคันนี้นะครับ คันนี้ก็ขับเคลื่อน4ล้อได้ปกตินะครับเราไม่ได้ดันเสาให้ดูนะครับเพราะว่าไม่มีใบนี้นะครับผม เดี๋ยวจะเปิดดูเครื่องกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับ เปิดดูเครื่องหน่อย ดูนะครับ มาร์ค QC นะครับอยู่เดิมทุกจุดนะครับ คันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะครับเครื่องไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เครื่องมีเขียวเขียวนะครับผม หม้อน้ำดีนะครับผม ดูนะครับ มาร์ค QC นะครับ จากโรงงานนะครับผมสีชมพูนะครับ อยู่เดิมทุกจุดนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับ พ่อ คันนี้มีอุปกรณ์ผานพรวนตัวรถนะครับราคา 205,000 บาทนะครับผม ไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกิน400 กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผม หรือลูกค้าไม่สะดวกมานะครับผม จองทางออนไลน์ได้นะครับทางร้านเรามีหน้าร้านนะครับจัดส่งจริงนะครับผม เรามีคลิป ให้ดูเรื่อยๆนะครับผม อัปเดตสินค้าเข้าใหม่นะครับ สวัสดีครับ